สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้มาประเด็นเรื่องไผ่ดาวดินกับ EU UN นะที่เรียกร้องให้มีการปล่อยไผ่ดาวดินนะ Anti-List นะองค์กรชนก็มีการเรียกร้องให้มีการปล่อย ดิน นะครับมีนักวิชาการ การต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยก็มีการล่ารายชื่อ ให้มีการปล่อยไผ่ดาวดินส่งไปยังศาล นะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมีการรับรอง UN เหมือนกันก็มีการรับรอง คนไทย2คน เป็นบุคคล ย่องเข้าไปเป็นตัวแทน ของประเทศไทย นะครับ มีคนตั้งคำถามกับผมว่าเกิดอะไรขึ้น นะทำไมองค์กรเหล่านี้มีปฏิกิริยาแบบนี้กับไทยเป็น2แนวทางทั้งรับและไม่รับ นะครับในขณะที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับมีการบิดเบือนว่าไผ่ดาวดินเนี่ยเพียงแชร์พระราชประวัติของรัชกาลที่10เท่านั้นก็โดนอหมิ่นพระบรมเดชานุภาพซึ่งก็ที่จริงไม่ใช่คนละเรื่องเลยนะครับ กราบเรียนท่านผู้ชมนะฮะเรื่องของไผ่ดาวดินเนี่ย นอกจากเขาจะแชร์นะครับพระราชประวัติที่บิดเบือนของ BBC ซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการของทางเจ้าที่นะครับ เกี่ยวกับพระราชประวัติของรัชกาลที่10ไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าไผ่ดาวดินเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นในการโจมตีพระมหากษัตริย์ ข้อความหมิ่นพระบรมเดชานุภาพจึงเป็นที่มาของการถูกจับกุม หลังจากถูกจับกุมเรียบร้อยศาลให้การปล่อยตัวครับ พอปล่อยตัวเรียบร้อย นะครับยืนยันจะไม่กระทำการอะไรอีก ปรากฏว่าไผ่ดาวดินเนี่ยนะครับ ก็ผิดคำมั่นสัญญาที่ให้กับศาลในการประกันตัวทางตำรวจก็เอาหลักฐานไปยื่นให้ออกจากศาลมาตอนแรกรับการประกันตัวทำท่าท้าทาย นะครับทางเจ้าที่ ต่อมาก็ไปโพสต์ข้อความโจมตีศาล โจมตีเจ้าที่อีกจึงเป็นที่มาการถูกถอนประกันตัว เจ้าตัวก็เรียนกฎหมายพ่อกฎหมาย นะครับเนี่ยก็เลยถูกถอนประกันตัวนะฮะที่เกิดขึ้นนั่นคือเรื่องเก่าๆที่ผ่านมา แต่ในนี้ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองเกิดอะไรขึ้น ทำไมฝรั่งไปให้การสนับสนุนคนกลุ่มนี้ นะครับ ทั้งที่เจตนาในการกระทำผิดชัดเจน นะที่ผ่านมาการละเมิดสิทธิมนุษยชนในสหรัฐอเมริกาค่อนข้างชัด นะครับการที่ตำรวจทำร้ายผู้ชุมนุมในสหรัฐอเมริกาท่านผู้ชมก็คงเห็นในการต่อต้านโดนัลด์ทรัมป์นะครับองค์กรเหล่านี้ไม่ไปเรียกร้องฮะ ไม่ไปเรียกร้องแอนตี้ลงแอนตี้ลิสเลยไม่เห็นไปเรียกร้องเลย ว่าให้ดำเนินการกับทางตำรวจในสหรัฐอเมริกาสังเกตไหมฮะท่านผู้ชมลองตั้งข้อสังเกตให้ดี นะครับไม่มีเลยนะครับองค์กรเหล่านี้ไม่โจมตีประธานาธิบดีของตัวเองฮะ ที่ประกาศใช้ความรุนแรงกับกลุ่มไอซิส เห็นไหมฮะแปลกไหมท่านผู้ชมท่านผู้ชมลองตั้งข้อสังเกตดูนะครับแต่เขาจะโจมตีประเทศไหนก่อนหน้านี้แอนติริสเนี่ยมีการโจมตี ทางผู้นำ ของฟิลิปปินส์ที่โจมตีสหรัฐอเมริกา นะครับ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นอะไรว่านี่คือเครื่องมือองค์กรเอกชนเป็นเพียงเครื่องมือทางการเมืองเท่านั้น แต่ไอ้เครื่องมือเหล่านี้มันมีอิทธิพลอะไรไหม ไม่มีอิทธิพลอะไรหรอกครับมันไม่มีอำนาจ ไม่มีอำนาจตามกฎหมายก็เป็นเพียงแถลงประจานเขา นะครับที่ผ่านมารัฐบาลไทยพอประจานขึ้นมาปุ๊บรัฐบาลไทยทำยังไงจะประจานอีกรัฐบาลไทยก็เข้าไปตรวจสอบในการแถลงข่าวเข้าไปตรวจสอบว่าไงฮะว่าคุณมีใบ อนุญาตเข้าเมืองไหมมีอนุญาตการทำงานไหมปรากฏว่าคนเหล่านี้ไม่มีอนุญาตทำงานนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะสิ่งนี้กระโดดลอยไป สิ่งนี้คือปรากฏการณ์ทางการเมืองที่เราได้เห็นว่าในเชิงกลยุทธ์เห็นอะไรบ้าง นะเราเห็นชัดอันนึง คือเขาเป็นเครื่องมือในการต่อต้านนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ล่าสุดแล้วก็มาไทยแต่เขาก็ให้รางวัลกับคนไทย นะให้รางวัลกับคนไทยไทยเป็นคนไทยดารานักร้องนักแสดงเนี่ยนะฮะไปมีส่วนร่วม กับองค์กรของเขา <coughs> ในการเคลื่อนไหวให้การสนับสนุนหลักอย่างนี้เขาเรียกว่ามันยืนสองขา เพราะตอนนี้ต้องยอมรับว่านะครับ นักวิเคราะห์ ในฝั่งยุโรปเองเนี่ยก็ประเมินว่าเอเชียไม่มีใครประเทศไหนเอาฝรั่งอีกต่อไป นะครับความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างสหภาพยุโรป กับเอเชียเนี่ยมีน้อยมากแทบไม่มีไหนประเทศไหนเอาสหภาพยุโรปเลย นะครับก็กราบเรียนท่านผู้ชมนะฮะเขาก็เลยจึงเดินกลยุทธ์แบบนี้ขึ้นมาก็เรียกกลยุทธ์เดินสองขาต่อต้านด้วยแต่ก็สนับสนุนในเวลาเดียวกันเห็นไหมฮะ บางคนอาจจะบอกว่าเป็นการตีสองหน้าก็ถูกไหมก็เหมือนกันลักษณะตีสองหน้าเล่นเกมอย่างนี้ขึ้นมานี่คือยุทธศาสตร์เรียกว่ายุทธศาสตร์เอเชียเกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์โลกนะฮะเนี่ย หลักเขามีแล้วก็เขาก็มาเดินยุทธศาสตร์ในเอเชียทำไมส่วนหนึ่งก็ต้องการประเทศไทยเป็นพวกอีกส่วนหนึ่งก็คือต่อต้านไว้กดไว้นะครับอ้างสิทธิมนุษยชนทั้งที่การกระทำของเขาดังกล่าวตามกฎหมายเนี่ย นะเป็นการละเมิดนะเป็นละเมิดนอกอาณาเขตด้วยนะฮะเขาไม่มีสิทธิตามกฎหมายในประเทศไทยแต่ก็ใช้ลักษณะการต่อต้านทางสังคม social sanction หรือการต่อต้านทางสังคมใช้วิธีนี้ในการโจมตีก็สื่อมวลชนไทยสังเกตที่เอามาเล่นเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นสื่อที่ได้รับการสนับสนุนโดยส่วนใหญ่ นะครับจากฝรั่งแล้วก็เป็นเครื่องมือทางการเมืองมาโดยตลอดและจะเรียกร้องประชาธิปไตยแต่ท่านผู้ชมคงเห็นประชาธิปไตยในสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับที่เป็นตัวอย่างของประชาธิปไตยซึ่ง นักวิเคราะห์อาจารย์ผู้นำนักวิชาการในสหรัฐอเมริกามีการทำโพลว่า ประชาธิปไตยของสหรัฐอเมริกากำลังสอบตก สิ่งเหล่านี้มันจึงทำให้ ความน่าเชื่อถือของเขาเหล่านั้นมันน้อยลงทุกๆวันนะครับแต่ประเด็นคือความจริง ความจริงคืออะไรผมเรียนท่านผู้ชมแล้วนะฮะการกระทำของไผ่เนี่ย นะครับมันเกี่ยวข้องกับอะไร นะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหมิ่นสถาบันถ้าเขาพูดความจริงไม่มีปัญหาละฮะก็ไม่มีใครสามารถไปเอาผิดตามกฎหมายได้และเขาก็เรียนกฎหมายด้วย นะครับแต่ถ้าไม่พูดความจริงนี่สิสามารถเอาผิดตามกฎหมายโดยส่วนนักวิชาการ ที่ไปยื่นเรื่องไปเรียกร้องศาลเนี่ย มีสิทธิ์ไหมไม่มีสิทธิ์นะศาลไม่รับฟังเพราะอะไรไม่ได้เป็นญาติพี่น้อง ไม่ได้ไปจู่ๆไปยื่นหนังสือยื่นกดดันศาลทำให้ภาพเห็น ศาลสามารถเอาผิด ในข้อหาละเมิดข้อหาหมิ่นศาลได้อีกต่างหากที่ผ่านมาไม่ใช่ไม่เคยเกิดนะเคยเกิดขึ้นมาแล้วและเกิดขึ้นหลายๆครั้งอยู่ที่ว่าศาลจะเอาผิดเมื่อไหร่ก็เท่านั้นเองครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสี ทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล